เย้เราถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สวน เออได้ได้ได้ ขึ้นไปตรงไหน
ทองคำหลวง
ฮะ ทองคำหลวงเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์มาที่ใครรู้มากคะ มาที่สวนราชพฤกษ์ใช่ไหมคะพือ คือแบบโอเคเมย์จะบอกว่า ตอนที่เมย์มาเคยมาแล้วเนาะตอนม.3ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเข้าชมอาจารย์หรือว่าครูอาจ จะจ่ายให้แต่ว่าตอนนี้คือมากา พื้อ ก็คือเราต้องจ่ายค่าเข้าชมนะคุณเนาะ200 บาทเผื่อคนที่แบบมาอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าต้องมีค่าเข้าชม ดอกไม้สวยมาก เพื่อนที่เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรคะ
哦，不过把这把的了。
โอ้ สวยมาก อันนี้เราจะเดินชมค่ะพูเนาะเราจะไม่นั่งรถถ้านั่งรถนะคะก็คือรถก็จะพาเราแบบ พาเดินอะไรเงี้ยก็จะต้องจ่าย60 บาทค่ะ แต่อันนี้เราจะเดินเอง เพราะเราชอบเดิน สนุกมาก บรรยากาศดีนะคะแดดไม่ร้อนแล้วก็ฝนไม่ตกด้วยค่ะ สวยมาก หนูไม่อยากใส่หน้ากากเลยแต่ก็ต้องใส่เนาะ อุ้ยเขาถามด้วยนะคะว่า ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มหรือยังอะไรอย่างนี้ ทุกคนค่ะเราก็มาถึงนี่แล้ว เราไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่ออะไร ดูข้างหลังเรา คือแบบ this is my dream ชอบมาที่นี่มากเลยบรรยากาศดีแล้วก็ได้เห็นดอกไม้ สวยๆนี่ ปู่เราก็เป็นตากล้องให้เรา <laughs> แบบ สงสาร อนาคตเราต้องหาตากล้องแล้วแหละเพื่อ
อืม
<laughs> หนูต้องหาตากล้องให้หนูหนึ่งคน ทุกคน สวยมาก นี่คือครั้งที่สองมาที่นี่ครั้งที่สองนะคะ ชอบมาก ตากล้องของเรา
ทุกคนค่ะดูข้างหลังเรานี่ คือแบบ ไม่อยากจะพูด สวยมาก ฝนจะตกไหมเนี่ยไม่กลัวมากเลย ข้างบนนั่นนะคะคือเขาปรับปรุงอยู่ก็เลยแบบ ยังขึ้นไปไม่ได้ ก็จะมีพระเอกของเรา <laughs> ยังถ่ายรูปยังถ่ายวิดีโอให้เมย์อยู่ ปู่แล้วนี่เอง
เราต้องกลับแล้ว กลัวฝนตกนะพูดเนาะ มารอบหน้าแล้วกัน ไม่คุ้มเลยอ่ะพือ คือหนูรู้สึกว่าไม่คุ้มนี่ไงรถอ่ะพือ หนูคือสามารถขึ้นไปตรงนั้นได้เนี่ยใช่ไหมคะ ห้าไม่ใช่สิเราจ่ายไป200แต่ว่า เราเดินแค่จุดเดียวมันไม่คุ้มเลยนะทุกคน เมื่อเช้าไปทำบุญมาแล้วก็ พระอาจารย์มัดมือให้ <laughs>